ครับคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกันต่อเลยเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ครับนำรถบรรทุกน้ำออกช่วยเหลือราษฎรกลุ่มเปราะบางที่ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งครับ นาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์นะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ครับสำนักงานพัฒนาภาค 1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามีการจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะครับแล้วก็กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 6 นายด้วยกันพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับราษฎรกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ของตำบลป่าเลาอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 4 ครัวเรือนด้วยกันนะครับรวมราษฎร 15 คนเนื่องจากอยู่นอกเขตประปาหมู่บ้านครับแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอต่อการใช้อุปโภคประกอบกับอากาศตอนนี้ร้อนจัดมากๆเลยนะครับ
โดยการช่วยเหลือดังกล่าวนะคะทำให้ราษฎรมีน้ำใช้อุปโภคในครัวเรือน และใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ในโอกาสนี้ได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 100 ขวด ให้กับราษฎรผู้ประสบภัยแล้งดังกล่าว ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 16 ได้ที่หมายเลข 056 723 088 ค่ะ